สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสลิลทิพย์อยู่นะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวอยู่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม มื้อนี้สวนสลิลทิพย์ สิพาพี่น้องมาเฮ็ดหลุมปลูกครับ เตรียมหลุมปลูกครับผม เตรียมหลุมเพื่อจะได้ปลูกต้นไม้ครับเนาะพี่น้องเนาะต้นนี้ยังก็ได้ครับผม แต่ว่าเราต้องเตรียมหลุมก่อนครับ อันนี้คือหลุมที่ขุดไว้ ว่านได้ขุดหลุมไว้ สามสี่ หลุมครับแถวนี้ คิดว่าเสี่ยวไผ่มาลงครับผมเพราะว่ามันอันนี้มันอยู่อยู่ฝั่งตะวันตกของสวน แต่ว่าก็บ่แน่อาจจะเปลี่ยนใจได้เนาะขุดหลุมไว้ครับ หลุมนี้สิกว้างประมาณจัก ห้าสิบถึงหกสิบนี่แหละครับลึกคือกันประมาณห้าหกสิบเซนบ่ได้เฮ็ดใหญ่พี่น้อง <laughs> นี่ครับเตรียมหลุมไว้แล้วนะพี่น้องเนาะ ครับ เราเตรียมหลุมขุดหลุมไว้ สามสี่ หลุมครับขุดหลุมหนึ่งพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราได้หลุมแล้วนะพี่น้องเนาะเตรียมหลุมเรียบร้อยแล้วบัดนี้เราก็หาเศษไม้ครับผม เศษไม้ในหัวในสวนผุๆพังๆเสร็จแล้วครับถิ่มลงไปพี่น้อง ห้องกดหลุมมันซะก่อน เศษไม้ผุๆพังๆทิ้งลงไปรองก้นหลุม ดูสินะพี่น้องเนาะ จากนั้นเราก็เอาเศษหญ้าเศษใบไม้ครับผมที่เรามีในสวนนี่แหละพี่น้อง มาทิ้งลงไปพี่น้อง ทิ้งลงไปใส่เข้าไป นี่คือสิเต็มหลุมแล้วบัดนี้ <laughs> ยำลงไปจักหน่อยครับผม จากนั้นก็เอา ฝุ่นขี้งัวครับผม ผู้ใดมีขี้หมูขี้ไก่ก็แล้วแต่ครับ ใส่ได้สุขี้ครับผม อย่าใส่แต่ขี้ข้านเท่าละกันขี้ข้านมันสิบ่งามครับผม <coughs> ใส่ฝุ่นลงไปจักหน่อย เพื่อให้เข้าได้สิไปจัดการ ย่อยสลายพวกนี้ ใส่ฝุ่นเข้าไปแล้ว ตอนต่อไปก็คือ ต้นกล้วยพี่น้อง ตัดต้นกล้วยใส่ลงไปน้ำครับผม นี่ นี่คือการเตรียมหลุมตัดต้นกล้วยลงใส่ ใส่ลงไปน้ำ ว่าต้นกล้วยนี่เขาสิไป เอ่อ เก็บความชื้นไว้ได้ดีนะเขาเจ้าว่าได้เนี่ย แต่ต้นกล้วยนี่ ไปน้ำครับผม มีหลายใส่หลายครับเพราะเป็นยังครับต้นกล้วย กันนั่นก็ ขี้ฝุ่นห้วยจักน้อยครับ ฝุ่นโรยอีกรอบหนึ่งนิดนึงบางๆไม่ใส่หลาย จากนั้นเราก็ กลบดินครับ แล้วก็เอาดินที่เราก้นขึ้นมานี่แหละกลบลงไป ไว้จักน้อยครับผม เพื่อว่ามันแห้ง หินเนี่ยพี่น้องนี่ แม่นดินธรรมดาดิหินครับผม <laughs> ดินหินลูกรัง มันมีสารอาหารก็ต้องเตรียมอาหารไว้ให้พืชเท่าเนาะพี่น้องเนาะ ทำนี่ครับจากนั้นเราก็ตักน้ำมาหดจักหน่อยพี่น้อง แรกที่เราก็น้ำมาหดซะก่อนพี่น้อง เอามาลดไว้ ให้มันฝุ่นเปียก ให้ใบไม้ซุ่มจักหน่อยเพื่อมันจะได้ย่อยทำการย่อยสลายกันเนาะ เขาก็ทิ้มไว้จัก เดือนสองเดือนก็ได้สามเดือนก็ได้พี่น้องจะค่อยมาปลูกครับผม แต่ว่าของผมนี่อาจสิปลูก อาทิตย์หน้านี่ล่ะ เดี๋ยวไปหาต้นพันธุ์กันว่าจะเอาหยังมาปลูก แค่นี้เราก็ได้หลุมปลูก พร้อมปลูกสำหรับต้นไม้ของเรานะพี่น้องนะ อันเราบ่เตรียมไว้สิมันบ่มีอาหารมันก็อาจสิบ่ใหญ่เร็วเขาเจ้าว่าหวะ เราต้องเตรียมหลุมไว้จั่งซี้ครับผม แต่ก็สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับเด้อขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตาม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่สละเวลามาชมคลิปของทางสวนสลิลทิพย์ ไว้พอกันคลิปหน้าครับผม ว่าสวนสลิลทิพย์เฮาสีมีหยังมาฝากพี่น้องนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับจากหัวใจเหี่ยวเหี่ยวหัวใจแห้งๆของสวนสลิลทิพย์ <laughs> หัวใจที่บ่มีน้ำพี่น้องเอ้ยอันซ่อนได้ข่อย